สวัสดีทุกคน โครงการอยู่ในการติดต่อกับคุณ GURU.Markets ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือโครงการของเรา ลิงก์สามารถพบได้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ เรียนคุณผู้ชมเราขอให้คุณยกนิ้วให้กับวิดีโอนี้ การยกนิ้วโป้งของคุณเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาช่อง GURU.Markets เราจะเปรียบเทียบตัวชี้วัดพื้นฐานหลักขององค์กร Premier Inc. ทิกเกอร์ PINC ตรวจสอบตามข้อมูลณวันที่ 23 สิงหาคม 2024 โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Premier Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Treatment มีองค์กร 84 องค์กรเข้าร่วมการประเมิน ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนได้ดีมาก เริ่มจากข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน มาดูแต่ละพารามิเตอร์โดยละเอียดเพิ่มเติมอีกหน่อย หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถดูรายละเอียดแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่กำลังศึกษาได้อย่างละเอียด การเข้าถึงตารางด้วยโครงสร้างทิกเกอร์นั้นฟรีและเปิดกว้าง โปรดแชร์ลิงก์ไปยังการวิเคราะห์ความปลอดภัยกับเพื่อนของคุณ ขอบคุณสำหรับการโพสต์ใหม่และความช่วยเหลืออื่นๆ มันช่วยโครงการได้จริงๆ มาเริ่มกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Premier Inc. มูลค่า 2.1 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ 326 พันล้านดอลลาร์ Premier Inc. คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.646 ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 1.95 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ 74 พันล้านดอลลาร์ Premier Inc. คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 2.633 เมื่อทำการเปรียบเทียบส่วนแบ่งตลาด และมูลค่าตามบัญชีแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Premier Inc. ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ 0.646 มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ 2.633 นั่นคือมูลค่าตลาดเพิ่มขึ้น 308% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย D1 คะแนน ภาระหนี้ของบริษัทที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า 0.117 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็น6%ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท การจัดอันดับตามระดับภาระหนี้ของบริษัท ดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทคือ 19.3 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 30.3 ซึ่งต่ำกว่าในหมวดหมู่ย่อย 36% การประเมินราคาหุ้นของบริษัทต่อกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย D1 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 120 ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 151 ล้านดอลลาร์ และมากกว่าปัจจุบันถึง 26.1% การประเมินผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคต โดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D 0.5 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ 1.6 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ 1.5 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย 7% การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดหุ้นต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 1,350 ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในอีก 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 1,700 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึง 26% การประเมินปริมาณการขายในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย D 0.5 คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้ ฉันขอให้คุณสมัครรับข้อมูลการวิเคราะห์ของเราและคลิกที่กระดิ่งสำหรับคุณเพราะมันฟรีคุณจะช่วยเผยแพร่โครงการนี้ได้อย่างมาก อัตรากำไรขั้นต้นคือ 8.9% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ 4.9% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 4% การประเมินอัตรากำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 0.271 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 138% และนี่แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลของราคาแลกเปลี่ยนในปัจจุบันของบริษัท Premier Inc. ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทเท่ากับ 25,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย มีมูลค่า 305,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 137.7 การประมาณจำนวนทุนของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 41.2 พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 10.1 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ 310%การประมาณกำไรของพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน รายได้ขององค์กรต่อพนักงานอยู่ที่ 464,000 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย 205,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ 126%การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน หุ้นเพื่อขายคิดเป็นร้อยละ 7.1 โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 6.1 นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงจากการบีบชอร์ตที่อาจเกิดขึ้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค IC14 แสดงระดับร้อยละ 53 ของบริษัท Premier Inc. ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ 51%ในทางเทคนิคหุ้นของประเภทย่อยมีมูลค่าประมาณเท่ากับหุ้นของบริษัท Premier Inc. เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Premier Inc. และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นว่าในอีก 12 เดือนข้างหน้าหุ้น Premier Inc. มีการเปลี่ยนแปลงลบร้อยละ 16.6 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดหมู่ย่อย 0.1%นี่ไม่ได้พูดอะไรชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนแสดงคะแนนรวมกรุณาสอบถามก่อน เขียนคะแนนของคุณ Premier Inc. ในความคิดเห็นต่อรีวิวนี้ ความคิดเห็นของคุณช่วยกระจายโครงการได้อย่างมาก GURU.Markets ผลลัพธ์เป็นดังนี้ 6.5 จาก 10 คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือลบ 2.1 คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดโดยทั่วไป มาดูกันผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมคือ 0.3 จุด เทียบกับคะแนน 6.5 คะแนนจาก Premier Inc. มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดตามข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอน ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์หุ้น Premier Inc. ระบบการให้คะแนนอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจ การเปิดคำสั่งซื้อเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่า Premier Inc. หนึ่งในบริษัทที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งสำหรับการรับชมวิดีโอนี้และสำหรับการใช้ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุด